ฮัลโหลค่ะคแท โอ้ใช่ใช่ฉันกำลังจะบอกคุณพอดี ฉันจะไม่ได้ไปทานข้าวกับคุณ เพราะว่าฉันต้องเข้าไปตรวจโรงงานอ่าฮะแล้วเจอกันนะคะที่รัก ตอนนี้ฉันกำลังยากอยู่ โอเคค่ะ ฮัลโหลคุณสมานคุณไปส่งคุณพ่อที่บริษัทแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นคุณช่วยโงรถกลับมารับฉันที่บ้านหน่อย ฉันมีนัดกับหัวหน้าคิมนะคะ พอดีวันนี้ต้องเข้าไปตรวจโรงงานโอเค งั้นไว้เดี๋ยวฉันครัวเกล็ดปลาเสร็จแล้วฉันโทรหาอีกครั้งนะคะ โอ๊ยรูดขาดเบิดดำ ไม่ได้สักตัวเลยเอดิสันไปกันเถอะ คุณไพบูลย์ค่ะเดี๋ยวช่วยพาเอดิสันไปหาหมอด้วยนะคะ พอดีว่าตาเขาตูมอะค่ะ
ครับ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 
เดี๋ยวฉันต้องไปโรงงานก่อนโอเคนะคะ
ครับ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 
ไฮหัวหน้าคิม
안녕하세요
อันยอนเซโยค่ะ ฉันอันยอนลูกสาวท่านประธานบริษัทอินจนโซฟต้องขอโทษที่มา late เพราะว่าเซบาสเตียนนั้นปวดขี้ระหว่างทางเลยแวะปั๊มหน่อย วันนี้ฉันมาดูโรงงานเตาปฏิกรณ์พลังงานของคุณพ่อค่ะ ฉันขออนุญาตถอดเกิบก่อนนะคะ เดินยากมากเลยอะ โอ้วัตถุดิบมีคุณภาพมาก ขอบคุณมากที่คุณเลือกใช้ไม้คูนตามที่เรา request ไปสำหรับเตาปฏิกรณ์พลังงานของบริษัทอึนจนซบนั้นเราเลือกใช้รูปแบบพลังงานการฟิวชั่น เชื้อเพลิงที่เราได้นั้นจากไม้คูน ไม้กระเดาและไม้แต้ค่ะ หัวหน้าคิมและทีมวิศวกรกำลังขมักเขม้นกับการทำงาน เดี๋ยวฉันจะไปดูพวกเขาก่อนนะคะ ทีมหัวหน้าวิศวกรของเราคุณชอนโฮกำลังใช้เฟียงในการโบกเป็นชั้นแรกเพื่อกักเก็บความร้อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ซิงค์สังกะสีปิดทับลงไปอีกชั้นหนึ่ง ด่านสุดท้ายเราจะใช้ขี้ตลกแบบเปียกในการโบกทับด้านหน้า เพื่อให้ความร้อนคงขึ้นอีกค่ะ แรงดันกว่า 40,000 บาทที่เกิดขึ้นจากการวีของหัวหน้าชอนโฮนั้นทำให้เกิดปฏิกิริยาควนอูดควนอู้อย่างต่อเนื่อง อย่างที่เห็นค่ะ เมื่อเราได้พลังงานปฏิกรณ์มาแล้วนะคะ เราจะบรรจุใส่ถุงกำมะหยี่อย่างดี เพื่อ จัดส่งไปยังโรงงานต่างประเทศค่ะ มาค่ะ ฉันเตรียมค็อกเทลมาให้พวกคุณด้วย เสิร์ฟเลยค่ะ หัวหน้าค่ะชนค่ะเชียร์ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
30 บาทจ้า
นี่ค่ะ
ใส่เข้าไปหูไซส์นี่
คุณอันย้อนครับเฮ็ดหยังมากคือหน้าขาวจุมพุนเนี่ยครับ
บ่ได้เฮ็ดหยังเลย อันย้อนใส่พรอย่างเดียวก็งามเลยค่ะ
ถ้าสิสู้กับแสงแดดและความร้อนจากเตาปฏิกรณ์ Daily Life ของอันยอนก็ต้องครีมพอนส์เท่านั้นค่ะ คนหน้ามันจั่งเฮาควรใส่พอนด์ซูเปอร์ครีมสีชมพู ครีมกลางวันผสมกันแดด SPF 15 PA บวกบวกซอยคุ้มความมันเบิดมื้อเลิศค่ะเลิศส่วนคนที่ผิวหน้าแห้งถึงผิวปานกลาง ก็ควรใส่พอนด์ซูเปอร์ครีมสีส้ม SPF 30 PA บวกบวกเพื่อผิวใส glow สุขภาพดี และที่สำคัญทั้งสองสูตรนี้มีกลูตาบูสต์เก่งกว่าวิตามินซี 10 เท่า ลดจุดดำฝ้าแดด ซอยให้ผิวขาวใสเร็วขึ้น เด้อค่ะเด้อ
วันนี้ทุกคนไม่ต้องรับศีลนะคะ อันยอนเตรียมมาให้แล้ว รับพรอย่างเดียวเลยค่ะ ถึงทำธุรกิจมืดก็เอาพรไปใช้นะคะน่าจะได้ขาวๆสวยๆนะคะหัวหน้าชอนโฮเดี๋ยวฉันไปก่อนนะคะ
ได้ครับ
ได้ครับ
โอ้ ได้พรใส่แล้วหน้าที่ขาวขึ้นกว่าเก่าหน้าตาละ